นี่คือปราสาทบ้านปราสาทนะครับอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษด้านหลังนี้เป็นปราสาทหินจะตั้งชื่อว่าปราสาทบ้านปราสาทนะตามชื่อหมู่บ้าน เป็นเจดีย์สามหลัง โดยรวมเนี่ยจะเป็นเจดีย์ที่ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงในฐานเดียวกัน เรียงไปตาม แกนเหนือใต้หันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ส่วนภาพรวมก็จะเป็นมีซุ้ม เรียกว่าเป็นโคปุระโดยศิลาแลงและมีกำแพงล้อมรอบนะครับสันนิษฐานว่าเมื่อแต่ก่อนเนี่ยคงจะเป็น เป็นปรางทั้งสามหลังที่จะบูชาเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่ด้วยกาลระยะเวลาที่ผ่านไปมีคนล้านช้างอพยพเข้ามาและได้สร้างเจดีย์ทรงล้านช้างนี้เข้าไปทับแทนที่ปราสาทขอมก็เลยได้เป็นพระธาตุสามหลัง แต่ก่อนนี้ก็คงจะเป็นคล้ายๆกับปราสาทสักกำแพงใหญ่นะครับที่มีปรางสามองค์เนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านใน สันนิษฐานว่าปราสาทหินแห่งนี้สร้างในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกถึงพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับแต่นี่คือซุ้มโคปุระที่เหลือแต่ฐานเราจะสังเกตได้ว่าอิฐตรงนี้เป็นอิฐสมัยหลังในสมัยยุคล้านช้างหรือคนลาวที่อพยพเข้ามาสร้างครอบทับศาสนสถานแห่งนี้เข้าไปนี่คือบางส่วนของซุ้มโคปุระหรือซุ้มประตูด้านหน้านะนี่จะมีประตูเข้าไปด้วยนะจะพาเข้าไป ก็จะเห็นนะครับ เจดีย์นี้เป็นเจดีย์อ่า ย่อมุมนะเป็นเจดีย์ย่อมุมแล้วก็ด้านบนก็จะลดหลั่นกันลงไปเป็นเจดีย์ทรงล้านช้างนะในยุคสมัยของคนล้านช้างเป็นเจดีย์สามหลังซึ่งก็สร้างครอบทับปราสาทหินทั้งสามหลังแบบเดิม พูดภาษาชาวบ้านเนาะ หลังเล็กๆน่ารักมากนะครับเป็นเจดีย์ทรงลาวล้านช้าง อยู่บนฐานของศิลาแลงของปราสาทหินสมัยขอมนี่ เอาง่ายๆแค่เฉพาะเจดีย์ก็หลายร้อยปีแล้วล่ะนะน่าจะมีสามสองสามร้อยปีแล้วล่ะ อันนี้เป็นกรอบประตูหินทรายเดิมของปราสาทนะครับแล้วก็จะมีการสร้างใหม่ในการสร้างเจดีย์แล้วก็ก่ออิฐเข้าไปด้านในเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูให้ตากล้องเข้าไปด้านในมันมีอะไร ชาวบ้านก็จะนำพระพุทธรูปเนาะนำเครื่องบูชามาบูชาด้านในเนาะ เจดีย์มันสูงไหมโอ้สูงเนาะอ๋อเป็นเจดีย์สูง เป็นประตูหลอกนะที่สามารถเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ก็คือเป็นเจดีย์องค์กลางส่วนอีกสององค์ตามแนวเหนือใต้เนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ที่ปิดทึบนะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ สวยงามมากนะครับฉาบยังเหลือ เห็นไหมครับ อันนี้คือเศษปูนเนาะที่ฉาบยังยังอยู่เนาะ สมัยก่อนก็คงจะฉาบปูนเนาะปูนปูนชะทายแล้วก็ทาสีอาจจะมีเครื่องประดับแต่ว่าหลุดหลุดล่อนไปตามกาลระยะเวลา หากสันนิษฐานนะครับ หากสันนิษฐานก็ถ้าปิดตายแบบนี้ก็สันนิษฐานว่าด้านในก็คงจะอาจจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของคนในยุคล้านช้างที่เข้ามาสร้าง หรือเครื่องที่ฝังไว้เป็นพุทธบูชาจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรือทรัพย์สินต่างๆที่สร้างเจดีย์นะในนี้นะ อันนี้เป็นห้องเดิมที่เป็นหินศิลาแลงนะ น่าจะสร้างในยุคขอมนี่แหละ ไม่มีการบูรณะหรือไม่มีการสร้างต่อเติม อาจจะเป็นห้องเก็บของ ดูคล้ายๆบรรณาลัยของปราสาทขอมนะ อันนี้จะดูคล้ายๆบรรณาลัยของปราสาทขอม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มากราบไหว้ขอพรได้นะครับ เนี่ยเป็นประตูหลอกนะ เนี่ยลักษณะนี้มันก็เหมือนปราสาทหินนั่นแหละ คือเขาเห็นรูปร่างเดิมของปราสาท เขาก็เลยสร้างเจดีย์ครอบทับไปโดยทำคล้ายๆแบบเดิมเนาะ มีประตูหลอก มีเขาเรียกว่ามีหน้าบันมีอะไรคล้ายๆกัน แต่ทำเป็นทรงเจดีย์ เพราะว่าคนลาวส่วนใหญ่เนาะ คนล้านช้างเนี่ยเขาจะทำเป็นเจดีย์ เขาไม่ได้ทำเป็นรูปทรงปราสาทหรือเป็นปรางนะครับ แต่ที่อยู่ได้เป็นเป็นพันๆปีหรือเป็นเฉพาะเจดีย์ก็หลายร้อยปีเนี่ยเพราะว่าผมว่าเพราะความแข็งแรงของฐานศิลาแลงนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่านี่คือความแข็งแรงของฐานศิลาแลงถ้าฐานมั่นคงแล้วมันก็น่าจะอยู่ได้นาน สันนิษฐานว่าด้านหน้าที่ยื่นออกมานี้เป็นเป็นมุกด้านหน้านะครับแต่ที่เราไม่เห็นโครงสร้างของหลังคาเนี่ยนี่ฮะตรงนี้น่าจะเป็นโครงสร้างที่เป็นไม้นะครับหลังคามีเสาไม้แล้วก็มีหลังคาต่อมุกเข้าไปนะครับแต่ด้วยระยะเวลามันเป็นพันปีเนาะไม้มันก็ผุก่อนไปหายไปเลยเหลือแต่ศิลาแลงนะครับเนี่ยก็จะมีมุกด้านหน้าเป็นหลังคาไม้เข้าไปก็จะเป็นตัวปราสาท ผมเมื่อกี้ นี่ต้องใช้ช้างลากนะผมบอกตรงๆ สร้างได้ยังไงวะ โอ้ย ดูนะนี่ ดู ต้องใช้ช้างลาก อันนี้ต้องเป็นคานชิ้นส่วนของซุ้มประตูโคปุระนะเนี่ยเป็นคาน ยกคานนี้ต้องมีชักลอกแล้วต้องใช้ช้างชัก ค้นนี่บ่ได้ เนี่ยซุ้มด้านหน้า อีกซุ้มซุ้มโคปุระเข้าไปก็จะเป็นปราสาทหิน โอ้ยอันนี้เดิน <laughs> เวียนครบจะครบสามรอบ เอาละครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมปราสาทบ้านปราสาทของอำเภอห้วยทับทัน เป็นศาสนสถานที่ซ้อนทับกันระหว่างยุคสมัยขอมราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด และอารยธรรมของชนล้านช้างที่มาสร้างเจดีย์ครอบทับปราสาทขอมอีกครั้งหนึ่ง ก็หากใครมีโอกาสก็เชิญชวนมา อากราบไหว้ขอพรก็ได้ เชิญมาเที่ยวชมก็ได้นะครับ ก็หากใครชอบเนาะช่วงนี้เทรนปราสาทหินกำลังมาแรงนะครับ ก็มาร่วมอนุรักษ์ด้วยกันนะครับ